ปลาอินทรีเค็มที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็แกะเอาแต่เนื้อแล้วก็โขลกให้ละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปทำเมนู หลนปลาอินทรีเค็มค่ะ ตั้งกะทิเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาอินทรีลงไปในกะทินะคะ กะทิเราใช้กะทิสดนะคะ ใส่ปลาอินทรีลงไปค่ะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลปี๊บ รสชาติก็จะออกเค็มเปรี้ยวและหวานนิดหน่อย ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 2 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วก็ชิมดูก่อน ถ้าไม่หวานก็ค่อยเติม ขั้นแรกใส่ไปแค่ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายเข้ากับเนื้อปลาอินทรีที่เราละลายกับกะทินะคะ เติมน้ำมะขามเปียก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะขามเปียก ชิมดูก่อนนะคะว่าอร่อยหรือยัง ถ้ารสชาติยังไม่ดีก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ เติมน้ำมะขามเปียกอีก 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บอีก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เราปรุงรสได้ที่แล้ว สรุปว่าเราใส่น้ำมะขามเปียกไป 6 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะได้รสชาติเปรี้ยว เค็มแล้วก็หวานตามเนาะ ถ้าเราใส่เนื้อปลาอินทรีเยอะก็เลยต้องใส่น้ำมะขามเปียกเยอะหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูบดลงไปนะคะ หมูบดใส่ลงไป หมูบดครึ่งกิโลนะคะ ใส่แล้วก็คนให้เขาละลาย ยีไม่ให้เขาเป็นก้อนนะคะ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานนิดนึง เราก็จะใส่ตะไคร้หั่นฝอยกับใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกหั่นกับหอมแดงซอยลงไป หลนปลาอินทรีเค็มค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ พริกนี้จะไม่เผ็ดนะคะ เป็นการใส่เพื่อเพิ่มสีสันเท่านั้นเอง เป็นพริกเหลือง พริกแดง พริกเขียวแก่ เขียวอ่อน ปลาอินทรีหลนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาอินทรีเค็มหลน รับประทานกับผักสดนะคะ หน้าตาดีไหมคะ